พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกำลังพลจิตอาสา เข้าให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้สูงอายุที่มารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หมวดพลเสนารักษ์ โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช พร้อมกันนี้ได้จัดกำลังพลจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ขุนภักดี ดำเนินการจัดดนตรี บรรเลงบทเพลง เพื่อสร้างความสุข ผ่อนคลายจากความกังวล และมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน หน้ากากอนามัยให้กับประชาชน ซึ่งเดินทางมาใช้บริการโดยการดำเนินการดังกล่าวได้อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด